เห็นยังป้า
ปาดเอ็งเห็นของดีของดี
เห็นยัง ยัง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 
นี่นี่
เอาเอาเอา
เอ็งเอ็งขุดรถกระโลดเห็นนี่นี่ทั้งโคกอยู่นี่ หูบ่ เอาอย่าพาวัว
โอ้ยโตคนใหญ่เลยเอาคนใหญ่ไม่ได้โทรศัพท์มาน้ำ
ถ่ายเอาหน่อยแม่พี่มาถ่ายเอาสิสิ
เฮ็ดนะ
ปาดตรงนี้เอ็งขุดแบบนี้ล่ะเอ็งขัวบ่โคยจั่วจั่วจั่วปลดเกวะว่าเอ็งเอิ้นอามาเบิ่ง นี่
เหยียบงู งูเรากลางจก
นี่ นี่มันอยู่คากยังพอแจ้วเลยนี่
เขาได้ได้
เธอทำอะไรกันยายเผา
เห็นบ่ดิ
เธอทำอะไรกัน
ว่าเต้นไป
เปล่าอันนี้เอานะไหม
เบิ่งนี่กว่ารถได้เบิ่ง
โอ
จกเอาจกเอาคุณ
้
บ้า
ให้ให้ให้
จบเลย
เอาควานจก
คุณจกมือมือมันน้อยอะ
จกเอานะมีตัวใหญ่แฮง
จกเอาคุณจกเอา
อยู่ไว้อยู่ไว้
เอ๊ะ
ซับหาหุยเป็นอะไรควัน
เอ๊ะเอ๊ะ งานเลยงานงาน
มันเอาออกมาได้มันตัวใหญ่แฮง
มันขดินแต่เขิบเนาะ
เออมันตัวใหญ่แฮงพี่น้อง
งาดึงคนงา งากี่ดิน งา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 
จับจับจับ
ใหญ่สุด
เอ้
จับจับจับ
ยมันเหี่ยว
จับ จับ
เออจะมันจะเหี่ยวเสียปากกูนี่แหละ
เหี่ยว ว้าว
เอามาก่อนเฮ้ย
ที่แน่มันไปดอก ที่แน่มันไปดอก
เออนี่เดอกบักหอยก็ดินี่
คนคุณอาได้เหรอ
บ่
ไรจะโต
นี่เดอกบักหอยเอ้าเอาให้เอ้า
จุงกุ้งจริงนุ่งไร
กบตัวจริงๆนะครับทุกคนไม่ใช่ตัวแสดง
คุณมาเอาของไป
เออ
แถวจำ
อันนั้นกูดท่านของนะ
คุณมาเอาไอ้นั่นไปมาใส่กบนี่
อาได้แห้งแน่เลย
อันนี้ว่าคนได้กบมา
นี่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 
เอาหาขาวซะ
ซับ ซับซับโอ้ยเนี่ยใช่ปากกูเลยเนาะ
โอ้ฮัก
นี่ โอ้ขุดดุดกูละรถเฮ้ยดุดเอาหมุนยุกยุกมันยังวะไอ้กำลังสิแล่น
มันตัวกูกระโดดกระดิ่งนะบอก
มันยังอ่ะ
จักหูกระปูหูกระปูหาง
คุณมาเอาไอ้นั่นมาให้แม่ไป
เดี๋ยวนี่หงกับปูนี่เอียง
ไหม
จกจกมันก็พอดอนและกู
เมื่อเอาไอ้นั้นเมื่อเอาของคุณแม่อยู่เทิง
ของ
อาพุถึง
เมื่อเอาให้ปลาในกี้ปลาสิใช่นี่
เสียหน่อย
เอามาได้กูกำลังมาอันอยังมาญาติกู
ไม่ใช่ไม่ให้ฉัน
ไม่เท่าจำได้ป่ะไม่เท่าจำมันอยู่ว่าคุดตะดนแหละ
ของมาให้เลย
บ่ได้จักโตเลย
เออ
เด้อ
จะหอย
<laughs> เราเดินทางมาจากบ้านเรางามเลยนี่มาขุดกบอยู่บ้านต้นผึ่ง <laughs>
บ่ซ้ำซ้ำนี่
พอจำคนต้นผึ่งนี่คนต้นผึ่งเก่งกว่า
แค่ไม่เที่ยววันเดียวได้ซ้ำ
หัวรอ มาทับบุ้งนี่แหละบอกคอยอยู่
เอาเอาข้องละบ้ามาก็ได้ แล้วยังไงอ่ะ
หอยนี่เนี่ย โอ้ยไปเช็คทีละ
บอกว่าครัวนั่นนี่ครัว
กูจุงกูจุงก็บ่เห็น
แล้วเดินทางมาจากเรางามปากไก่หนึ่งปูนพุ่นพุ่นพุ่นภาคดอนภาคป่านี่พุ่นทุกคน
เฮ้ย มันมันอยู่แบบนี้เนาะกบเนาะ แล้วเอาไปปวน
ย่างมาผู้เดียวแล้ว
นาอยู่นานาใน
มันอยู่แบบนี้เนาะกบ
แต่เรามาได้
ทาง
มัน
เรา
ไหน
บ่ได้แหงฉันได้เนาะ
เราจะหอยหัว
มันยังอีนั่น
มันของ
โอ้มันอยู่ตัวเดียวเลยแหละ
มาลาวได้ได้อยู่บ่มาลาว
บ่ได้
มาลาวบ่ได้ตกข้าวบ้านขอนแก่นพวกนี้
มันเป็นตามัน
มันเดินทางมาจากบ้านขอนแก่น
ขาด ขาดเต็มก็ต่อ
ว่าว่าตาบอดตาสอง
มันเป็นกบตาบอดวะที่น้อง
เด็กกูก็ได้
เนี่ยนี่
แล้วไม่เท่าไม่เท่า
เฮ้ยเฮ้ยตัวบักใหญ่
อะไรอีกแล้ว
เฮ้ยอะ
เนี่ยโอ้ตัวเป็นไงวะได้อีกแล้วพี่น้อง
ใหญ่แน่อะ โอ้
มันแห้งมันแห้ง
จับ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 
โอ้
โอ้ยซับซับไปรถใช่อะ
ย โอ้ตัวเยอะนะ
น่ะน่ะน่ะ
เอ้ยซ้ำกันซ้ำกันซ้ำกันโอ้
โอ้ โอ้ สองตัวสองตัวคู่มันผัวเมียมันแหละ
ยมันมันมัน คู่กันคู่กัน
ต้นพึ่งเรางามได้แล้ว
มาเนาะ
ยังขอนแก่นบ้านนี้
หากินมาเนาะ
เอฟ ซีขอนแก่น
โอ้ยพี่น้อง
มันบ่มีดอกนั่นเนี่ยซับให้กูแน่นี่เบิ่งนี่คือซุ่มๆนี่เอามามา
หอย ว่ามาซับว้าวเสียงมันท้อง
เบิ่งครับพระ
มากูสิขัวนี่
อันนี้ว่าจะว่าผมแบบนี้นะ
อืมอืม
ได้มีฮะ
มันอยู่แบบนี้เหรอ
เออมันก็อยู่แบบนี้แหละมันอยู่น้ำมุงดินแตกเขิบนี่ล่ะ
ขุดเอากระปูกัน
อืม
เด็กปลากระปูหลังแข็งนี่
หัวมึงอ่ะ
เอาเปิดให้เพียงของมันสิไปอันจำ
หัวมึงอ่ะในเงา ปิดเถอะแม่
อุ้ยหักแข้งแล้ว
หัวหักกับมันของลมสิได้กินจอยแล้ว
มามา
หัว
เอิ้นบ่อยคุณเอาเสียมมาเนี่ยครับปะ
เอาเสียมมาเลยนะคุณ
ว้าวุ่นแล้วครับทุกคนเจอตัวกบ
ปา ดได้โตกบ
เอ๊
ซ้ำนี่ละ
เขาได้กระปู
ผมมัน
เออ
หงมัน
มาแล้วเจอยังมาแล้วเจอยัง
เอามาถือให้กู
เจอกระปู
เจอกบหลังแข็งนะครับเจอกบหลังแข็งนะครับทุก
ถือให้กู
เอ๊ะ
คน
อาเจียมให้อีกคน
นกหวังนกปะ
เอาอีกดวงหนึงอ่า
เด้มันมีมันมีมันมีแต่ละปีมันบ่ได้ไถได้ชุบ
เอาหัวมันก็แบบ
อืมมันก็เป็นหูกระป๋องน้อยๆนึงเนาะสู
มันแบบคือดินแต่เขิบนี่เนาะอะ
โอ้มันหูกระป๋องน้อยๆเนาะจ้ะ
งูกบยกเถอะอือ
อันนี้คือกบ
อ้าวงูกระป้องบ่อะ
ไม่ได้ตัวแสดงนะอันนี้กบเอฟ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 
ไม่ได้ตัวแสดง
แฮ่หากระปูออกบ่ได้
อืมเบาเล่าเอา
นี่ มาแล้วมาแล้วนี่มาแล้วเห็นกระปูอยู่นี่แหละมันนี่เบิดมือ
เอาเอามาคอยนี่อะ
ทองนะ
เอามากระปูดิ
ฮัน
เอาให้มันเท่าจำมา
อ้าบ่แม่นอยู่ที่แถวนี่บ่
จ้า
ยกของด้วย
ป้ามาเหยียบไปเหยียบมาอยู่เมื่อคืนมันก็บ่เอาบ่คุบมาป้าก็ได้
เราจะแฟนบอก ได้บ่
การเกษตร
เออได้แต่กระปูได้อยู่ ตะแตนนะ
เออ
ได้พอได้กินอยู่
ได้กินอยู่
โอ้ยได้มาการเนาะ
น้องเจ้าได้ไหมเท่าบ่ได้ไป
มีบก
มีคือกัน
หาของคนในร้านเอาของมา
น้ำ
ฮะ
มีกระน้ำ
น้ำมันอยู่หนองผืออยู่ป่าผือเด้เท่า
เอาไว้แม่กู แม่กู
เป็นไงอะ
เอ้ยมาจับมึงดูอันนี้มันคือปุ๊กปุ๊กบ่แม่นกบ
ปุกปุกแล้วเสียมอยู่น้ำลานเอากบนี่ เอากบนี่เอาบจานกบบัดนี้
เอานะแม่เอามา
เอากบนี่
ผมเจอรูกระปู
กูเสียมาแจวเอานี่